เกมมันจะไปเปื่อยนะแต่ถ้าไม่อยากเปื่อยเดี๋ยวพาไปที่หนึ่ง
ที่ไหนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
สวัสดีค่ะพี่ไพลินเจอกันอีกแล้วนะ
น้องฟูฟูหรือเปล่านะ
ไหนน้องฟูฟู
คนนี้คนนี้คนนี้น้องฟูฟูคนนี้เด็ดมากพี่แนะนำไปโละนี่นี่คนนี้
ดูได้ใช่ไหมดูดูมองแค่หน้าเขาดีกว่าดูดูเราดูได้ใช่ไหม
ใช่ คนนี้เด็ดมากพูดเลยพี่แนะนำ
โอ้ยใช่ หนูจำได้คนเนี้ยพี่คนนี้
คนนี้เหรอ
ใช่ใช่คนนี้เลยที่เราเคยคุยกันตอนนั้นแล้วเขาก็เมินเรา
พี่มีเบอร์โทรแล้วพี่มี member น้องเขาแล้ว
อ๋อ หุยพี่พี่เอาเขาขนาดนั้นเลยอุ้ยเขามองหน้าหนูละหนูหนูหนูไม่อยากเข้าไปเลย
เออ
ฟูฟูอะฟูฟูจริงๆด้วยอะ น้องฟูฟูจริงๆด้วย
เราชื่อฟูฟูอ่ะ
เขาชื่อฟูฟูจริงๆด้วยทุกคน หลังจากนี้พี่ท้า พี่ท้าเพื่อกิกกี้
<laughs>
ใครได้ผลประโยชน์
ทำไปทำไม
ทำไปทำไมใครดูโอ้ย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 กิกกี้กิกกี้
เอาไปเพื่อน
แม่ แม่ไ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 ม่ ว้า แม่จ๋า